ข้าพเจ้า พระรุ่งศักดิ์พุทธสีโลมีเจตจำนงจงใจที่จะสร้างพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ พร้อมคณะลูกชีและอุบาสกอุบาสิกาทุกทิศทุกทาง ท่านผู้ใดรอการบุญรอการกุศลในการสรรสร้างพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ด้วยหินทราย เพื่อประทับประดับพระศาสนา ที่พุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรม จะได้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระศาสนา ด้วยอานิสงส์ผลทานอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอเสียงข้าพเจ้าถึงแก่ทวยเทพทั้งหลายเบื้องบนเบื้องล่างสถานกลางโดยรอบ ตลอดถึงสายญาณบารมีแห่งพระพุทธเจ้าถึง ยี่สิบแปด พระองค์ ที่จะได้มาเป็นเจ้าภาพ ขอเสียงข้าพเจ้าจนถึงแก่เบื้องบนเบื้องล่างสถานกลางโดยรอบ จิตดวงใดความประสงค์และจงใจที่จะสรรสร้างพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ก็ขอให้ได้มาร่วมกัน ให้ได้สรรสร้างสำเร็จเสร็จสิ้นโดยฉับพลัน และได้บุญกันทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ ตลอดถึงธุรกิจธุรการหน้าที่การงานเจริญงอกงาม ดังใจหมายร่ำรวยและสวยงาม เปิดทรัพย์ในดินเปิดสินในน้ำเงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวยและสวยงามสมความปรารถนาและสมความมุ่งหวังกันทุกคนหน้าทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยเถิด